เด็กโตจะเล่าง่ายเนาะเล่าตามตัวละครเด็กไปเลยเพราะปักใต้ก็เป็นเรื่องของ dialogue เป็นหนัง dialogue ต่อ dialogue แต่หนังเรื่องนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ follow หรือเราไม่ได้ตามคนเป็นคนๆดังนั้นเราต้องจับคอนเซปต์ให้อยู่จับธีมให้อยู่ต้องทำให้เป็นวงกลมให้ได้ แล้วความยากคือว่าจะร้อยยังไงให้มันเป็นเรื่องเพราะอย่าลืมว่าเวลาถ่ายเรามาถ้าเราตามคนเนี่ยมันง่ายใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราไม่ได้ตามเราถ่ายเป็นศิลปะแล้วศิลปะสะท้อนศิลปะสะท้อนอย่างเงี้ย ช่วงที่เราต้องตีความให้แตกคือศิลปะนั้นสะท้อนอะไร แล้วเราจะทำให้คนดูดูเรื่องอะไรแล้วเราจะร้อยต่อระหว่าง1ไป2อย่างไร เราจะใช้ชั้นเชิงในการร้อยด้วยตัวหนังสืออย่างไรภาพอย่างไร
เคยพลาดนะหนังเรื่องนี้เคยทำไปแล้วแต่ว่าเกือบชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงกว่าแล้วตอนนั้นหลงทาง
ชั่วโมงกว่าแล้วแบบว่าเราแบบลื้อ <laughs> อย่างเดียวแบบไม่ได้เธองงมากเลยไม่รู้อะไรเป็นไรแล้วแบบฉันไม่เข้าใจอ่ะ ก็ลื้อขึ้นมาใหม่นะคะมันคือด้วยความแบบว่ามันไม่ใช่แบบเด็กโตแบบว่าตรงนี้เริ่มโรงเรียนตรงนี้จบโรงเรียนนะคะมันแบบว่ามันจะมีไทม์ไลน์ของมันน่ะนะคะแต่ตรงนี้คือว่าเราไม่รู้ว่าถ้าจับ concept ไม่ได้ที่นกบอกเนี่ยมันใช่เลยอ่ะมันจะแบบพังเลยอ่ะเพราะมันกว้างมาก2 ปีเนี่ยถ่ายทำมันเยอะมาก
ฟุตมันเยอะมากฟุตมันเยอะมาก
แล้วเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย70 นาที
84
อ่ะ84 นาทีที่แบบว่า เอามาจะกี่พัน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 นาทีเนี่ยที่มันแบบว่าเราต้องทิ้งไปด้วย
สังเกตไหมว่าจะเป็นหนังที่มีสูจิบัตรไม่ได้มีเฉพาะวันนี้นะคะทุกคนที่ซื้อตั๋วหนังรากเราจะได้สูจิบัตรแผ่นนี้ เพราะว่าสูจิบัตรแผ่นนี้มันจะบอกเล่าการเล่าเรื่องทั้งหมดหรือแมสเสจทั้งหมดที่ผู้ทำซ่อนอยู่ในนั้นเป็นการตีความ เพราะว่าเราไม่อยากให้เข้าใจว่ามันเป็นหนังศิลปะอย่างเดียว เราต้องเข้าใจว่านั่นมันคือรากเราถ้าเปิดอันนี้มานะนึกว่าดูไงก็รู้เรื่อง
แต่ยังไงนะมันหนังที่ดูไปแล้วมันเป็นต้องใช้ความรู้สึกอย่าคิดมากนะคะไม่ใช่ว่าต้องมันไม่ใช่แบบว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอนุรักษ์ของเป็นไทยแล้วคือมันไม่ใช่แบบอย่างนั้นแหละแต่มือรวมๆไปแล้วคือรู้สึกไงกับตอนที่เขาแบบรดน้ำดำหัวให้พ่อแม่รู้สึกไงกับตอนที่เขาฟ้อนเมืองรู้สึกไงกับภาคต่างๆเนี่ยแต่มันเป็นรวมกันเป็นไทยอ่ะเป็นแกงอันเดียวกันอ่ะนะคะคือมันไม่ใช่ เราสองคนไม่เคยทำอะไรที่ยากนะ มันแบบว่าไม่จะเรียกว่าอะไรเป็นจะเป็นอินดี้จะเป็นเซอร์อะไรขนาดไหนอะหนังเราไม่ได้ยากนะคะถ้าเราไม่เข้าใจเราไม่ทำนะคะมันต้องโดนใจพวกเราก่อนถึงจะออกมาได้ค่ะ
แต่คน
มันต้องโดนใจพวกเราก่อนถึงจะออกมาได้ค่ะ
ก็บอกว่าดูง่ายกันนะดูไม่ได้ยากเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนี่เมื่อกี้มีคนบอกว่าชอบเรื่องนี้ที่สุดในบรรดา3เรื่อง
ยาก
บอกว่าชอบที่สุดเพราะว่ามันใกล้ตัวเขามากที่สุด
คือเราทำเป็นแบบเป็นตอน อะออกทีวี นะคะแล้วก็ตอนเขาเปลี่ยนผังรายกา
เปลี่ยนผัง
รขึ้นมาแล้วก็ต้องแบบว่า ทำกลับมาเป็นพลิกเป็นหนัง นะคะ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะเสนอหน้าขนาดนั้นหรอกนะ แต่ก็ไม่ได้เสนอมากขนาดที่แบบว่าจะโชว์หน้าตาขนาดนั้นไม่ใช่ มันก็แค่แบบพิ้วๆเผลอๆไปให้แบบรู้ว่าเราเดินทาง แล้วสิ่งที่เราเห็นมามันคืออะไรนะคะ
อืม อืมใช่ใช่
แค่นี้แหละ มันไม่ใช่หนังคิดมากไม่ใช่หนังแบบว่าดูสารคดีเดี๋ยวจะไปสอบพรุ่งนี้ไม่มีการสอบนะคะ เป็นหนังเป็น feel อะ
หนังแบบนี้จะแปลกคนบางคนก็จะโดนตรงเรื่องความกตัญญูมากคนบางคนก็จะโดนตอนที่หนังตะลุงพูดถึงเรื่องธรรมะมากคนบางคนก็จะรู้สึกตอน
ตบมือเลย
อะไรอะที่มันต่างกันไปเรื่อยๆอะค่ะคือมันบางคนชอบตอนนี้ในขณะที่บางคนก็ไม่ชอบตอนนั้น มันแล้วแต่ประสบการณ์มากๆมันไม่เหมือนหนังทั่วไปที่แบบพอถึงจุดหนึ่งคุณต้องร้องไห้พร้อมกันคุณต้องหัวเราะพร้อมกันแต่เรื่องนี้ดูเหมือนกับว่ามันโดนใจไม่มันเหมือนหนังสั้นแล้วมาเรียงกันเป็นกลุ่มใหญ่
มันเหมือนหนังสั้นเนาะ
แล้วคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะบอกว่าได้อะไรเนี่ยเราว่าแล้วแต่ประสบการณ์ ถ้าคนอีสานในงานสะเทือนแน่นอน คนเหนือก็โอ้จะรู้สึกถึงความเป็นคนเหนือมากๆคนใต้คงภาคภูมิใจว่ามี
อืม
thinking ที่ดีมีความคิดอะไรอย่างนี้
คนในกรุงเทพนะดูไปเนี่ยแล้วเพลงฮันจากซอนแท็กที่ใส่เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าเหงาจังอ่ะคนมันก็เยอะมากทำไมทำให้แบบคนกรุงเทพดูเหงาขนาดนั้นนะแต่ก็รู้สึกเหงาไหมอ่ะนะคนมันใกล้ชิดกันมากแต่ว่ามันห่างกัน แล้วมันก็รู้สึกเหงาแต่ก็รู้สึกนั้นหรือเปล่าอ่ะแต่ก็รู้สึกงั้นนะแต่ก็มันก็เก็บอารมณ์นั้นได้อ่ะ ค่ะภาพพิงหรือเปล่าก็เราก็อยู่กรุงเทพนะก็ไม่ได้แบบว่าอะไรอ่ะ
ไม่หรอกเราว่าหนังเรื่องนี้เป็นสัญลักษณ์มากกว่า เราว่ามันเป็นภาพของความเป็นเมืองกรุงมันเป็นภาพสัญลักษณ์ ไม่ได้บอกว่ามีภาพกรุงเทพหรอกถ้าเมืองอื่นเจริญแล้วใหญ่ๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแหละ เราแค่แบบ
ใช่
มีขาวก็ต้องมีดำเธอชอบพูดนี่ใช่ปะมันก็ต้องเปรียบให้ดูอะถ้าไม่มีภาพเปรียบก็มองไม่เห็น
ใช่ มันที่แบบว่าแบบมัน civilize แต่แบบมัน civilization หรือว่าความแบบว่า แบบว่าเนี่ยมันรุ่งเรืองขึ้นมาหรือว่ามันแบบว่า ดีขึ้นแต่ว่าจริงๆชีวิตมันดีขึ้นหรือเปล่ามันมีวัตถุมากขึ้นอ่ะ นะคะเราลืมหรือเปล่า
คือทำสมดุลหาสมดุลให้เจอ
คนพวกนี้ที่บอกว่า
เรายังเดินต่อไปข้างหน้าแต่เราเดินอย่างเป็นคนไทย 100% อะที่ภาคภูมิใจอะผู้ชายก็เป็นผู้ชายไทยผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงไทย อยากให้เป็นอย่างนั้น
ฉายวันที่ 16 มิถุนา2
16 มิถุนา
อาทิตย์ นะคะเป็นหนังที่ควรจะดูในโรงอ่ะถ้าไปดูใน YouTube หรือว่า <laughs> ไปดูในแผ่นที่บ้านมันก็มันไร้อารมณ์อ่ะนะคะตรงนี้มันต้องแบบนั่งใช้ชนิดหนึ่งเราสองคนอ่ะใช้เวลา2 ปีที่จะถ่ายทำออกมาแล้วก็อยากจะให้รับเต็มเต็มรับเต็มเต็มในโรงหนังอ่ะถ้าเป็นไปได้คนที่เป็นแฟนๆก็ดูเรื่องการพัฒนาเรื่องการถ่ายทำอ่ะมันก็เปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะก็หวังว่ามันดีขึ้นตอนนี้มีเพลงประกอบมากขึ้นมีอะไรถ้าดูเครดิตจากหนังแรกถึงตอนนี้มันแตกต่างกันมากเลย แตกต่างกันมากอ่ะมันจะบ้างหนังเรื่องนี้
หนังเรื่องนี้ 16 มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
วันละ 1 รอบ 6 โมงเย็น
วันละหนึ่งรอบ
เสาร์อาทิตย์ 2 รอบ
แค่นั้นเอง
บ่าย 2 กับ 6 โมงเย็นนะคะ อยู่แค่ 1 อาทิตย์ ถ้าคุณไม่มาดูมันจบเลย แต่ถ้ามาดูมันก็จะได้ฉายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุณมาซื้อสูจิบัตร เอ้ย ขอโทษ มาซื้อตั๋ว คุณจะได้สูจิบัตรนี้นะคะ จะมีรายละเอียดของหนังทั้งหมด ลีโดค่ะ
เธอคิดใช่ไหมว่าชีวิตมันคือฉันคนเดียว เธอคิดใช่ไหมว่าชีวิตมันไม่ต้องการแลเลี้ยว เธอคิดใช่ไหมว่าชีวิตมันต้องผสานกลมเกลียว เธอคิดใช่ไหมชีวิตมันจะเลี้ยวไปตามเส้นทาง เธอคิดใช่ไหมว่าโลกนี้ไม่มีใครสำคัญ เธอคิดใช่ไหมว่าโลกนี้มีเพียงเธอ
คุณผู้ชมครับหนังจบลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ บรรยากาศของหนังเรื่องนี้เป็นไปด้วยความอบอุ่นประทับใจทีเดียวนะครับ ตัวหนังเองก็ทำได้น่าสนใจมาก แล้วก็ได้ของชำร่วย จากหนังเรื่องรากเรากลับมาด้วยนะครับเขาเขียนว่ารากเหง้าวิถีชีวิตและก็จิตวิญญาณ หนังเรื่องนี้พยายามจะบอกกับเราถึงเรื่องนี้ครับให้เรากลับมาย้อนดูตัวตนของคนของเราเองนะครับว่า ในชีวิตที่เดินไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบเร่งด่วน เรามีเวลาได้ฉุกคิดและย้อนหันกลับไปดูที่มาที่ไปของตัวเราเองบ้างหรือเปล่านะครับ ชีวิตของคนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มีข้างหน้า แล้วก็มีอย่างน้อยก็ต้องมีข้างหลัง ข้างหลังหมายถึงหลักฐานปักหลักรากที่พยุงเราให้ยืนกาย ให้ทรงตัวอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับดังนั้นก็คือที่มาที่ไปที่ Mango Rama ต้องพาคุณผู้ชมมาที่โรงภาพยนตร์สกาล่าในวันนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้คุณผู้ชมครับ 26 มิถุนายนหนังจะเข้าฉายนะครับที่โรงภาพยนตร์ลิโดสยามสแควร์เพียงแห่งเดียวเท่านั้น ถ้าใครว่างๆก็อย่าลืมมาอุดหนุนให้กำลังใจคนที่ตั้งใจทำงานดีๆ อย่างสองสาวคนนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาของ Mango Rama แล้วนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ